ศาสตราจารย์นายแพทย์ดอกเตอร์นรินทร์ หิรัญสุทธิกุล ผู้รักษาการแทน รองอธิการบดี ในฐานะประธานคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการภาวะฉุกเฉิน ไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์ปมทองมาลากุล ณ อยุธยา ผู้รักษาการแทนรองอธิการบดี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พร้อมด้วยคณาจารย์ที่เกี่ยวข้อง เดินทางเข้ามาตรวจเยี่ยมการเตรียมความพร้อม สำหรับการคัดเลือกนักเรียนเข้าศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งในวันนี้ ของโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถม ซึ่งโรงเรียนก็ได้เตรียมความพร้อมในทุกด้าน โดยก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถม ได้ออกประกาศเรื่องการจัดทดสอบความพร้อมเพื่อคัดเลือกนักเรียนเข้าเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อชี้แจงหลักปฏิบัติสำหรับผู้สอบและผู้ปกครอง เช่นให้ผู้ปกครองมาส่งบุตรหลานเข้าสู่ที่พักรอได้เพียงคนเดียว การจัดตั้งจุดคัดกรอง รวมถึงมีการจัดที่นั่งแบบเว้นระยะห่างทางสังคม พร้อมด้วยการเตรียมสภาพแวดล้อมให้มีความสะอาด และมีจุดป้ายประชาสัมพันธ์เส้นทางต่างๆ ที่เป็นระเบียบมากขึ้น ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธินกรบัวพูล ผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถมกล่าวว่า โรงเรียนได้เตรียมความพร้อมเป็นอย่างดีในทุกด้าน ลดความหนาแน่นให้มากที่สุด ตามหลักการเว้นระยะห่างทางสังคม และให้ผู้ปกครองได้สแกนแพลตฟอร์มไทยชนะ เพื่อเป็นข้อมูลในการเดินทาง ซึ่งจะมีการดูแลเด็กที่เข้าสอบเป็นอย่างดี
เราพยายามทำมาตรการต่างๆนะครับ ตามมาตรฐานที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาระยะห่าง รวมทั้งการคัดกรองผู้ที่อาจจะมีอาการหรือมีความเสี่ยงอยู่บ้างนะครับ รวมทั้งการ ใช้ แอป ไทยชนะด้วยนะครับ เพื่อเช็คอินเช็คเอาท์คนที่เข้ามาในโรงเรียนเรา คือเราก็พยายามตั้งทีมในการจัดระบบระเบียบให้มากที่สุดนะครับ แล้วก็มีการประชาสัมพันธ์อย่างทั่วถึงทั้งก่อนที่จะเข้ามาสอบ และในระหว่างการ ดำเนินการสอบหรือว่าการส่งเด็กรับเด็กอะไรพวกนี้นะครับ
ขณะที่ศาสตราจารย์นายแพทย์ดอกเตอร์นรินทร์ระบุว่าพอใจกับการเตรียมการของโรงเรียนที่ดูแลอย่างรอบด้านตามที่ได้มีการหารือกันก่อนหน้านี้ พร้อมเชื่อว่าในวันพรุ่งนี้จะสามารถดูแลนักเรียนที่มาสอบได้และสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครอง
ครับคือจริงๆเนี่ยเราไม่ได้เพิ่งมาเตรียมวันนี้ก็เราก็ได้คุยกับท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสาธิตตั้งแต่หลายสัปดาห์ก่อนแล้วนะครับเรื่องของการเตรียมมาตรการในการป้องกัน เรื่องของความปลอดภัยในการติดต่อของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งเราถือว่าความปลอดภัยของนักเรียนผู้ปกครองถือเป็นความสำคัญสูงสุดเลย รวมทั้งบุคลากรของโรงเรียนสาธิตด้วย เราก็ให้นโยบายซึ่งท่านผู้อำนวยการก็ได้เตรียมอะไรหลายๆอย่างค่อนข้างดีมากเลยเพียงแต่ว่าเราต้องการมาดูเพื่อจะได้ดูในในรายละเอียดปลีกย่อยว่าในทางปฏิบัติจะมีปัญหาอะไรไหมซึ่งเท่าที่ดูก็ค่อนข้างเรียบร้อยดีค่อนข้างมากนะครับและค่อนข้างผมคิดว่าน่าจะสร้างความมั่นใจให้กับ ผู้ปกครองและนักเรียนได้ว่าทางโรงเรียนสาธิตได้เตรียมการอย่างเต็มที่แล้วก็ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้เพื่อเพื่อรองรับการสอบในวันพรุ่งนี้ครับครับ
ทั้งนี้โรงเรียนสาธิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฝ่ายประถมได้จัดเตรียมที่นั่งรอสำหรับผู้ปกครองไว้ตามสถานที่ต่างๆโดยรอบอย่างเพียงพอพร้อมขอความร่วมมือให้ผู้ปกครองโดยสารด้วยรถสาธารณะเพื่อลดความแออัดของการจราจรโดยรอบด้วยธีรพลวัดเวียงคำถ่ายภาพนันทพงษ์ม่วงพินทีมข่าวสถานีวิทยุจุฬารายงานครับ